ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ นักล่าเจียงฮาย คืนแล้วฝนตกครับ ฝนตกขนาดนักเลยครับ ผมปามาส่องเขียดใกล้แจ้งนะครับ ประมาณ ตีสามปลายเนี่ย หมาหล่นมาตัว เขียดอ้อขนาดครับเดี๋ยวนี้นะ ปั๊บเออลืมถ่ายออกครับ เขียด เขียดออกครับกุ้นขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ ว่าจะลุกมาตั้งแต่แต่คืนแล้วนะครับ ฝนมันตกหลายลำครับผมก็รอมัน ฝนมันยั่งฝนมันซาเนาะ มาส่องกำเดียว <laughs> หมาก็ล่นมาตุ้ยครับ เสียงเขียดห้องขนาดนั้น ก็เลยจับกบจะเขียดด้วยกันครับวันนี้ หมามันส่วนเลย <laughs> มันหล่นไปหาเขียดให้ก่อนหล่นหาไฟให้ก่อน วิ่งจะหมดละ ไปไปบ้านไป มันชอบมาตุ้ยครับถ้ามัน โลกกลางตรงนะ ชอบหล่นมาตุ้ยผมนะ กบบ่ออกครับบ่ได้ยินเสียงกบเลย แต่เขียดนี่หนักขนาดนะครับ อ๋อเต็มเลยครับเขียด ตัวมันงามมันงามเลยครับ ปั๊บ นี่ครับ ฝนตกแห้งขนาดเลยครับแต่คืนแล้ว จะไปหาเสียงมัน ตามเสียงตามเสียงเขียดไป โอ้โหจะได้กบก่อนเนาะ ครับ เนาะ ไปออจะได้มั้งครับ ฝนตกขนาดไหนแต่มันมีน้ำครับตรงนี้ มันแห้งแล้งล่ำเนาะ โลพอ ขอได้กบสักตัวเตอะเนาะ <laughs> มีน้ำแล้วครับพอตำนี้กำ ครับเดี๋ยวผมส่องเสาะส่องหมอกำเนาะ เดี๋ยวถ้าได้ตัวได้อย่างเดี๋ยวทายพร้อมกำครับ ครับผมก็ส่อง มาเรื่อยๆบอกบอกออกครับ มันใกล้แจ้งตัวแล้วก็ เริ่มลบตาแล้วครับเริ่มลบไฟแล้ว ฝนตกนักแต่แต่น้ำในตุ่งมันเหมือนมีครับ เริ่มลบไฟแล้วครับผมส่องมา ใกล้จะมาถึงกันลบลงใน ดินแตกคาบเนี่ยแล้ว มันเหมาะมันต้องฝนอ้อยด้วยครับ มาซองนี่นะ อันนี้มันใกล้แจ้งละเริ่มกลับ เริ่มกลับเข้าหูแต่ขาบมันเห็นละ เขียดนะ ครบบ่ปะเลยครับ ฝนแห้งขนาดเลยครับวันนี้นะเออเป็นฝนเป็นลมแห้งขนาดเลย แต่ว่ากลางตรงมันยังมีน้ำแต่ครับ มันแห้ง มันแห้งดินตั้งตรงนี่นะกำลังได้ ฝนหนักๆวันเนี้ยครับ ผมก็นึกว่าอัน น้ำวนเนาะกลางตรงนี่ มีครับมีน้ำ เขียดกับเขียม มันตันออกแต่เด้อครับปล่อยมันทำปุ่นเนาะ ทำสักหาปุ่นเนาะ ทำสักหาใหญ่ๆปุ่นครับจะได้นะ ก็ได้ปอตำน้ำพริกอยู่ครับ เขียด มาหันก็ เนี่ย ทักน้ำพริกเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมส่องไปเรื่อยๆผมกำ ถ้าใกล้แจ้งสักกำก็เดี๋ยวให้อย่าปอละ ได้สักขาบก็เอาละครับ นี่ครับเขียดจับมาละ <laughs> นี่ตัวใหญ่อยู่ครับนี่นะ เนี่ยตัวประมาณนี้ประมาณนี้หมดนะครับตัวนะ มันก็ใหญ่แต่ก็บ่ใหญ่แต่ได้เตอะ ใส่กระชังเลย มันทายไปได้ กำมือเดียวครับ <laughs> เขียดหน้าแรงครับตัวมือก็เอาหมดถ้าเป็นหน้าฝนมาอี้นี่มหันแล้วครับ <laughs> ตึมเอาเลย มันไปเขียดหน้าแรงเนาะ เขียดฝนแรงครับ อึ่งบ่ออกครับ มันป้อมมีของตั้งเพอึ่งครับ ลบตายละ มัน แจ้ง ใกล้แจ้งลบตา ลบเข้าห้อยแตกขาไปละ <laughs> เนี่ยหูมันครับ ลบเข้าหันเนี่ย ไอ้ลึกกลับมาตัวครับพัดเถอะหมา ลัดไฟไปลัดไฟมาถ้าเป็ดกบนี่มันได้กินนะครับ ไปเครียดนะไหนนะถ้าเป็ดกบนี่หมดซีแล้วครับ ได้ มันลัดไฟไปลัดไฟมา ไล่มันไปบ้านมันก็บอกไป หล่นไปหล่นมาตัวนี้ครับนี่ครับเขียดตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย ปั๊บนี่ครับ ผมเหมาะอยู่ครับ ตัว มันไก่กันเฮ้ยมีแล้วมันไก่กัน ลบตายอ่ะ ต้องพอดีๆกันนะครับ จะเข้าหูแล้วนะนี่นะ ปั๊บเนี่ยครับ นี่หมอ ใกล้แจ้งละซองอยากติ๊กๆแล้วครับ เขียดกระโหลกเข้าหูติ๊กๆแล้ว ใช่ ใกล้แจ้งแล้ว มีกดตั้งได้ ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะ ทายพอประมาณเนี้ยเนาะ การจับ เขียดมาได้กบครับ มันต้องหน้าฝนแต่เนาะ จะได้กบได้อย่างนี้นะ แต่หน้านี่ก็กินเขียดไปก่อน <laughs> ฝนแรกครับ เดี๋ยวก็ มีกบมีอึ่งอยู่ รอแหมสักวางกันนะครับ เดี๋ยวนี้มันเคยมีแต่ ลบเนี่ย ลบข้อหูอย่างกันตัวนี้ เข้าหูแล้วครับ อยู่ในหูนะครับโอเคครับเดี๋ยวผม เลาะซองสักหน่อยกันเนาะเดี๋ยวผมไปสรุปผลงานพอครับ ครับมาถึงบ้านละมาสรุปผลงานครับ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ ตำน้ำพริกสักขาบเนี่ย เขียด ตัวมันป้อนใหญ่ครับ มันถอกมาได้เนาะถอกในเปในอย่างมาได้มันจะวิดเอาครับ ก็ได้ประมาณเนี้ย โอเคอยู่ครับไปแค่ชั่วโมงเดียว ได้สักน้ำพริกนี่ก็เอาละหลุมบ้านนี่มันได้ครับ ครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเนาะช่องนักล่าเจียงไฮ้ ครับสำหรับวันนี้นักล่าเจียงไฮ้วันนี้ผมขอสวัสดีครับ